เหลืออีกประมาณ สอง สัปดาห์ก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ซึ่งก็จะมีคนไทยจำนวนมากล่ะที่เดินทางไปเที่ยวบางส่วนก็กลับบ้านกลับภูมิลำเนาไปรดน้ำดำหัวขอพรคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องฉีดวัคซีนให้กับกลุ่ม หกศูนย์แปด ให้ได้ทุกคนเลยก่อนเทศกาลสงกรานต์นี้ก็คือ หกสิบ แรกก็คือกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปรองลงมาครับก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด โรคก็คือทางเดินหายใจเรื้อรังหัวใจและหลอดเลือดเบาหวานไตวายเรื้อรังหลอดเลือดสมองอ้วนแล้วก็มะเร็งเจ็ดโรคบวกกับอีกหนึ่งเป็นแปดคือสตรีมีครรภ์สามกลุ่มนี้แหละคือกลุ่ม หกศูนย์แปด เป็นกลุ่มที่เวลาติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วมีเปอร์เซ็นต์ที่จะอาการหนักมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียชีวิตมากกว่ากลุ่มอื่นเพราะฉะนั้นจึงเป็นกลุ่มที่ภาครัฐให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนในช่วงนี้ให้ได้มากที่สุดติดเชื้อเพิ่มเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ คนเนี่ยเป็นตัวเลขที่มีการตรวจยืนยันโดย อาร์ ที พี ซี อาร์ นะและตัวเลขผู้เสียชีวิตที่บอกว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันนะท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญเรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อก่อนนะครับจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดของเมื่อวานกรุงเทพ สามพันสามร้อย ชลบุรี หนึ่งพันสองร้อย นครศรีธรรมราช แปดร้อย สมุทรปราการ แปดร้อย นนทบุรี เจ็ดร้อย นี่คือตัวเลข ห้า จังหวัดแรกที่มีผู้ติดเชื้อวันที่ สามสิบ มีนาคมสูงสุดและตัวเลขส่วนใหญ่มันก็จะวนๆอยู่เนี่ยจังหวัดเหล่านี้แหละมาดูที่ชลบุรี สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ตัวเลขบอก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ คนเออซึ่งเป็นการตรวจยืนยันโดย อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วนะครับแต่พอไปดูข้อมูลคนที่เขาตรวจด้วย Antigen Test Kit อีก แปดพันสามร้อยยี่สิบสาม คนโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับเยอะกว่า ที พี ซี อาร์ กี่เท่าท่านผู้ชมสี่เท่าสี่เท่ากว่าที่เอาตัวเลขตรงนี้มาย้ำให้กับท่านผู้ชมเพื่อเห็นว่าจริงๆแล้วนะปัจจุบันท่านผู้ชมเชื้อโควิดโอมิครอนเนี่ยมันอาจจะกระจายอยู่ใกล้ชิดเรามากแค่ไหนเราก็ไม่รู้แล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการป้องกันตนเองไปฉีดวัคซีนซะให้เรียบร้อยดูข้อมูลวันที่ สามสิบ มีนาคมครับเสียชีวิต แปดสิบเจ็ด รายเห็นไหมครับส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนี่ถือว่ากลุ่มเสี่ยงเลยไหมฮะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตจากเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ สามสิบ มีนาคมคือผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและเกินครึ่งยังไม่ได้ฉีดวัคซีนผู้ที่มีโรคเรื้อรังอีก สิบสี่ รายหรือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คนที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุไม่ได้เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เจ็ด โรคนะครับไม่ใช่สตรีมีครรภ์ไม่มีประวัติโรค สี่ รายหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันที่ สามสิบ มีนาคมเนี่ยผู้เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด รายเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกลุ่ม หกศูนย์แปด ยี่สิบหก รายติดจากคนรู้จัก สิบเก้า รายติดจากคนในครอบครัว สิบสอง รายติดจากพื้นที่ระบาด หนึ่ง รายติดจากเรือนจำ กลุ่มเป้าหมายครับผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย สิบสอง ล้านคน ฉีดไปแล้วเนี่ยประมาณ สิบ ล้านหกแสนคนนะเข็มหนึ่ง ฉีดเข็มสองไปแล้ว สิบ ล้านคนนะครับและเข็มสามกระตุ้นไปแล้ว สี่ล้านสี่แสนคนเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ฉีดเข็มหนึ่งมีประมาณล้านกว่าคนเศษๆนะครับก็ต้องรีบไปฉีดนะประมาณล้านสี่ล้านห้าเนี่ยต้องไปฉีดส่วนคนที่ฉีดครบโดสแล้วเนี่ยก็อย่านิ่งนอนใจต้องไปกระตุ้นเข็มสามผมดูตัวเลขเนี่ยปรากฏว่าช่วงหลังที่มันเน้นย้ำอยู่ สองสาม อาทิตย์เนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขเข็มสามนี่เพิ่มขึ้นนะผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้จะประมาณสามล้านกว่าคนตอนนี้สี่ล้านสี่แล้วแต่ ตัวเลขที่นิ่งเลยคือนี่เข็มหนึ่งเข็มหนึ่งนี่นิ่งเลยนะเพราะคนที่ยังไม่ฉีดเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุคือเขาตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็ไม่ฉีดยังไงก็ไม่ฉีดนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ภาครัฐเขาก็เลยมีมาตรการในการที่ให้ทางสาธารณสุขร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมเนี่ยลงพื้นที่ไปสแกนเลยหมู่บ้านนี้ยังมีคนไม่ฉีดเข้าไปสแกนทีละหลังอ่าหลังนี้ยังมีคนไม่ฉีดนะที่เป็นผู้สูงอายุเข้าไปพูดคุยเข้าไปสอบถามเข้าไปให้ข้อมูล ก็ไปบอกอย่างที่ผมพูดนี่แหละพอผู้สูงอายุเห็นเขาเออ การฉีดมันก็ดีนะช่วงนี้คนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเหรออ่าฉีดก็ฉีดฉีดเลยเพราะเขาจะมีเจ้าหน้าที่คนฉีดตามไปด้วยนะพอผู้สูงอายุอนุญาตให้ฉีดก็จิ้มเลย <laughs> ฉีดเลยเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะครับมาสามสัปดาห์แล้วนะครับว่าจำเป็นที่ต้องฉีดวัคซีนให้กับคนกลุ่มนี้ผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปมีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคและสตรีมีครรภ์เพื่อจะได้ลดตัวเลขผู้เสียชีวิตและจะได้เปลี่ยนผ่านเชื้อโควิด สิบเก้า จากโรคระบาดไปสู่โรคประจำถิ่นด้วยกันเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติได้สักทีตามเป้าหมายของภาครัฐนะครับ